โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมนะตอนนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วนะผมนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่กันในแบบ Bee Swarm Simulator กันนั่นเองครับผมหรือว่าเป็นแบบจำลองการเลี้ยงผึ้งอะไรครับน่าใช่ใช่ป่าวะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ทุกคนก็อาจจะเห็นตัวผมเปลี่ยนไปเนาะเพราะว่าผมไปเติมเงินมานะหมดตัวนี่บอกเลยว่า แพงมากก็ไม่แพงหรอกก็แค่150 บาทนั่นแหละครับหรือว่า610 Roblox กันเองเอ้ย Robux นะ <laughs> แต่งอะไรกันนี่แหละแล้วก็มีน้องหมีอยู่ข้างหลังมีน้องหมีน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็มีน้องๆที่จอยตามเข้ามากันเยอะมากมีตายเข้ามา4คนดูน้องแต่ละคนแม่งโคตรรวยกันแล้วดูผมเด็กโคตรจน จนชิบหายเลยโอเคนะน้องเขาบอกให้มาตรงนี้ก็ตาม mark แดงครับพอมาตรงนี้แล้วไงต่อกด E เอาแล้วก็เป็นชื่อของเราแล้วก็บอกว่า open the เขาบอกว่าให้เปิดไข่ที่เมนูอ๋อนี่ไงแล้วไงต่ออ๋อต้องลากเข้าไป นี่ ลากไม่ได้เหรอ นี่ไงได้แล้ว ได้อะไรเนี่ยผึ้งเบต้าเหรอ <laughs> ผึ้งเบต้ายี่ก็เยี่ยละแล้วก็กด E อะไรเนี่ย อ๋อ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผึ้งมันบังกันอะไรเนี่ย เขาบอกว่าให้เราไปเก็บผักไม่ใช่ผักดอกไม้นะครับนะอะไรของน้องเนี่ยน้องพิมพ์โค้ด <laughs> อะไรของโค้ดน้องเนี่ยโอเคถ้าผมจำไม่ผิดนะตรงนี้มันจะเป็นที่รับ quest ใช่ป่ะ นี่ที่รับ quest จ้าเอ๋น้องหมี นะครับคุยกับ Black Bear หมีดำ Hi I'm Black Bear You look like อ่านไม่ออกกด skip ไปครับ ไหนดูภารกิจสิ ภารกิจก็คือขุดดอกไม้ให้ได้100อันนะครับโอเคมีรับอีกไหม โอเคมีอีกไม่ต้องอ่านนะรับมารัวๆไอหมีแบร์หรือมันหมดแล้ววะน่าจะหมดแล้วแหละมั้งมีอันเดียวโอเคอุ้ยผึ้งเรา แต่มันไม่ใช่ผึ้งเรานี่หว่าเอาไหนผึ้งกูเนี่ยเอาชิบหายผึ้งกูหาย เดี๋ยว ผึ้งกูอยู่ไหนเนี่ยอย่าบอกนะผึ้งตัวสีเหลืองเนี่ยใช่ป่ะ โอ้โหผึ้งน้องนี่บังเต็มเพียบเลยฮะในห้องนี้มีแต่คนรู้จักที่คนติดตามมา <laughs> โอเคนะก็โอเคมาเก็บดอกไม้กันครับอุ้ยผึ้งมันทำอะไรอ่ะ อ๋อผึ้งเราสามารถเก็บดอกไม้ได้ครับนี่ไงที่ดีได้10เข้าใจแล้วอุ้ยตกใจน้องทำอะไรเนี่ย โอ้ เล่นไม่เป็นนะผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกนะถ้าใครเล่นเป็นก็สอนเล่นด้วยนะ พอดีโง่ <laughs> โง่อังกฤษแล้วพอเล่นแบบไม่เป็นอีกโอเค มาเราเก็บอันนี้ก่อน ผึ้งน่ารักมากเลยเวลามันติ๊ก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 นะครับโอเคครบแล้ว ตรงนี้ quest เสร็จแล้วมั้งนี่ไงเสร็จแล้วโอเค Black Bear จ๋า ไปว่าไง นี่ข้างหลังแล้วก็มี bear เหมือนกันนะ bear เหมือนกันเลยดำเหมือนกันด้วย นะครับ โอเคภารกิจหมดยังวะ อันนี้ก็ให้ไปขุดมา250ครับโอเค เดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้ก่อน นะครับกด E เลี้ยงผึ้งนะโอเค นี่ไงผึ้งตัวเหลืองของเรามันเข้าไปแล้วมันก็ดูด ยืดน้องก็บอกกด E โอเคกดละ น้องหรือพี่ไม่รู้โอเคผึ้งแดกแดกหยับหยับหยับแดกอยู่ครับใจเย็นๆครับ เอาว่าไงครับเรียกเอาตอบฮะว่าไงครับ ผึ้งยำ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 แดกไม่รู้โลกเลย น้องแม่งรวยจังมา <laughs> น้องหรือพี่ก็รู้โคตรรวยเขารวยกับผมอีกก็ได้โอเคเก็บดอกไม้ต่อฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเกสรเกสร จอยบี what the joy บี มันมีกิวให้จอยได้เหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้น พี่เกียรตอบค่อยตอบไปกันขุดก่อน โอเค ผึ้งผึ้งยำยำยำจุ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 ผึ้งเก็บโหผึ้งเก็บได้10นะครับ โอเค รู้สึกว่าจะมี honey เป็นเงินนะถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค honey เป็นเงิน นะโอเคเก็บไปทีละ2จุดจุด honey เก็บจิ๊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 บอะไรมากเลยครับกูไม่ใช่นก <laughs> honey บอกไงกูไม่ใช่นกนะ honey มันเป็นน้ำผึ้งไอ้บ้า โอเค โหที่ขุดโหดจังวะ น้องนี่บุกมาทีนี่โดนดอกไม้นี่แหกหมดเลยนะน้องโอเคผึ้งมา กำลังมาครับ <laughs> ไปเสียงตอแหลจังวะโอ้โหดูรังผึ้งเขาดิอิจฉามีความอิจฉาอ้าวกวกผึ้งไม่ได้แดกเลยโอเคผึ้งมานี่ก่อน ปล่อยเขาไปตัวมานี่ เข้าไปอย่าไปสนใจเขาเขารวยกว่าเราโอ้โหดูหมุนติ้วติ้วติ้ว เราก็หมุนได้แค่ครั้งเดียวติ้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 ว นะครับแดกที่โลก10กลับไปแดกอีก นะครับ รู้สึกว่าทุกคนรวยกันจังวะเขาบอกให้ตามมาเหรอตามตามตาม ครับตามเข้าไป ตามว่าไงครับจะพาไปไหนทางห้องนี้ก็ไหนๆก็ไปเดี๋ยวรู้จักกันแล้ว <laughs> จับไมค์ก่อนนะ โอเคจับไมค์เสร็จละ นะเอาเลยแล้วกูเฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ What คุยกับ กันดั้มแม่ด่านชื่อว่าอะไรวะมันคืออะไรอ่ะครับ มันคือ quest เหรอ อ๋อมันคือ quest เข้าใจละ quest ให้เราทำหาเลยเนี่ย ช่างแม่งฮะ เดี๋ยวไว้ที่หลัง แล้วนี่อะไรอ่ะ Open Shop ไม่มีตังอ่ะ แท็กเก็ตแล้วเราจะไปหาแท็กเก็ตมาจากไหนแล้วเราจะออกจากหน้านี้ยังไง แล้วเราจะออกได้ไหมอ๋อกด E ลีฟอ่ะตามคำคอม ตามครับตาม ว่าไงครับอ๋อพามาเก็บเหรียญ โอเค ไหนพี่ทีเฮียที่นี่ที่ไหน แตงก่อนนะครับ มาพาไปหน่อยครับ น้องๆหายไปครับเฮียคอมตามเข้าไปครับ เขาจะพาไปที่ไหน นะครับเราก็เล่นไม่เป็นก็ไม่รู้อีโหนอีเหน่ก็ตามเขาไปก่อนฮะหลอกง่าย <laughs> จะพาไปไหนเนี่ย เฮ้ยตรงนั้นมีเหรียญ คือมันเก็บเหรียญแล้วมันได้อะไรเหรอครับมีใครรู้บ้างเนี่ยนี่คุยกับใครเนี่ยถ้าใครรู้ก็บอกเลยนะ โอเคผมเข้าใจละอุ้ยโอ้ยนี่มันกัดไหมเนี่ย ดูแล้วน่าจะกัดนะ โอ้ยแมลงเต่าทอง อึ๊บชึบ เก็บเหรียญนะได้แล้วครับอันนั้นคืออะไรอ่ะ5 What the fuck กูลงไปกูตายแน่ๆเลยมันจะจิกผึ้งเราแน่ๆเลยอ่ะ เราต้องช่วยกันฆ่าเหรออุ้ยแมลงเต่าทอง มันเป็นสัตว์หรือมันกัดมาได้กูก็งงเหมือนกัน GG ผึ้งกู มาดิ ฮันนี่ ฮันนี่กูหาย อ๋อฮันนี่อยู่นี่โอเคคอมตามเข้าไปครับ ไม่ให้ผมเก็บผึ้งเลยแล้วครับ น้องจะพับโอ้จอฟ้าเอาจอขาวจอฟ้าหาได้ล่ะ <laughs> นะครับมันผ่าน quest เหรออ๋อคือเราต้องเก็บเหรียญไม่ใช่เราต้องเก็บดอกไม้ดีแล้วน้องเขาจะพาไปที่ไหนอีกเนี่ย ตามเขาไปก่อนนะ ว่าไงจ๊ะ ตรงนี้อุ้ยตรงนี้มีรูแล้วทำไมจอมันขาวเนี่ยโอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้กูแตก น้องกูแตก โซฮาดนะน้องพามาที่ยากเกินน้องเอ้ย <laughs> น้องเอ้ยของหายด้วยอย่าบอกนะว่าบีกูตาย ผึ้งกู <laughs> ให้ผมเก็บก่อนได้ไหมเนี่ย คือจะพาผมไปไหนอีกอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อผึ้งเราสามารถดู status ผึ้งเราได้อย่างนี้นี่เอง อะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันคือเจลอะไรเนี่ย คือต้องเข้าใจนะครับว่าผมเล่นแบบนี้เป็น คือเข้าใจไหมเคยได้ยินคำนี้ไหมไม่เป็นกระแดกแคท <laughs> โอเค นะครับ เก็บ ดอกแต่ละดอกนี่มันให้ความสามารถแตกต่างกันเหรอวะเนี่ยอ๋อ โอเค โอ้ผึ้ง เยอะมากครับ หรือว่าเราต้องให้ผึ้งกินวะไม่ใช่ครับต้องเก็บมาถูกละโอเค ไป มานี่ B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  โอ้ผึ้งนี้เยอะจัดเยอะจัด นะมานี่ไอ้ผึ้งน้อย มาแล้วครับ กินแป๊บแหงยำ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  ทำไมมึงกินมันต้องหมุนตัวด้วยวะ <laughs> มึงทำอะไร ไม่ต้องเดินมาหามันตอดกูเหรอเนี่ยเดี๋ยวกูไม่เลี้ยงแม่งเลยนะเนี่ยใช่เรื่องมันเนี่ย แนบน้องโอ้โหรังผึ้งไว้ข้างหลังน้องไม่กลัวเจ็บเหรอว่าจะเล่นมุกนานละ คือเห็นรังผึ้งไว้ข้างหลังไง นะแดกก่อน <laughs> คือมันออกวงล้อมนี่ไม่ได้เลยเนี่ยวงกลมวงล้อมหาเลยล่ะ นะครับ งามงามงามไหวหัวจังเลยเวียนหัวจังเลย อิ่มแล้วอิ่มแล้วก็ไปเก็บต่อ อันนี้คือทีวีอะไรเนี่ย Last Channel มีทางชี้ด้วย ช่างมันก่อนนะอันนี้ก็เป็น shop ซื้อไม่ได้เช่นเคย นะครับ ชึบชึบมันคือน้ำเมือกเหรอมันคือหาอะไรวะเนี่ย ไหนดู quest ก่อนนี้จะเสร็จหรือยังเดี๋ยวเสร็จแล้วผมไปกดรับ quest ก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับ โอเค ตอนนี้แล้วก็มี honey 300 693 บาทแล้วนะครับ นะครับโอเคมาคุยกับหมี quest เสร็จแล้ว อ๋อคนละเจ้านี่หว่ามันไม่ใช่เจ้าเดียวกัน โอเค เดี๋ยวไปอีกเจ้าหนึ่งนะคนละเจ้าผิดเจ้าต้องเจ้านี้ แนบสีขาวเนี่ยมันขึ้นอย่างเงี้ยมันคืออะไรเนี่ยสีขาวเนี่ย ฮะสีขาวหายไป บักหาเลยเนี่ยสวัสดีครับแบ็คหมีแบ็คแปร มาแล้วจ้า ทีดึบรับ quest นะเรียบร้อยได้ตังค์มา400นะ หรือว่าได้น้ำผึ้งมา400แหละ นะครับ quest ต่อไปก็ อะไรเนี่ยเก็บ500เหรอ มันได้ทำอะไรวะอ๋อเก็บโอเค นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจำได้ว่าถ้าจำไม่ผิดมันจะมี shop นะเดี๋ยวผมขอเดินไปดู shop แป๊บหนึ่ง shop ตรงนั้นหรือเปล่าวะนั่นแหละ shop ที่กูเห็นแวบๆนะ มาตามมาตามมา เดี๋ยวพาไปรอบค่า <laughs> เดี๋ยวค่อยไปทางลัดเมื่อกี้แล้วกันนะไอ้ทางที่กระโดดอะรู้สึกว่ามันจะยากเกินไป เดี๋ยวผมขอเล่นธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะโอเค shop นะ open กระเป๋า ไว้ก่อนแล้วกันนะผมว่าผมซื้อที่ โอ้โหชัดเลยสัตว์ซื้อที่ขุดไม่ได้ มัน 1,150 บาท ไม่เป็นไรฮะเก็บก่อนกูเก็บได้นะกูกลับไปเก็บก่อน ต้องให้ทันนี่แดกก็เยอะนะฮันนี่ไม่ใช่ฮันนี่ฮันนี่มันน้ำผึ้งบีดิลืมอีกแล้วเนี่ย <laughs> เป็นโรคชอบลืม โอเคฮะขอเก็บตรงนี้ก่อน นะครับเราจะได้เอาตังค์ไปซื้อที่ขุดใหม่สักทีเราจะได้ขุดเร็วๆสักหน่อยนะครับ ก็ผมก็ยังไม่เข้าใจวิธีการเล่นมันเท่าไหร่นะก็อาจจะต้องเลี้ยงผึ้งหรือเปล่านะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาแล้วกันเนาะพอดียังโง่ๆอยู่นะครับยังพูดเล่นใหม่อยู่นะฮะ โอเค โอ้โหนี่เพิ่งเริ่มต้นก็มี3ตัวแล้วฮะ โหดจังวะ ไอ้ผึ้งแม่งช้าเนี่ยบินช้าเนี่ย เสียเวลาทำมาหากินคนหมดนะครับ แตกย่ำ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 อร่อยจังเลย นะครับไหนดู quest หน่อยอีกเยอะเลย งาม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  โอเคเอาจอขายไปละอะไรเนี่ย กินกินกิน เอาน้องก็บอกให้เล่น Mining Simulator แป๊บบอกแป๊บ Record นะ Record อยู่นะโอเค Mining Simulator ก็ผมลงไปถี่มากๆเลยนะครับก็ดูว่าเขาอยากเล่นกับผม <laughs> Mining Simulator พีทเดี๋ยวใจเย็นนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อ ที่ขุดใหม่กัน นั่นนั่นนั่นน่าหวัดดีครับวันนี้ผมจะมาซื้อที่ขุดใหม่ อย่าได้แล้ว เรียบร้อยได้ที่ขุดใหม่แล้ว น่าจะแจ่มแมวกว่าเดิมนะเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาลอง test ที่ขุดใหม่กันเลยดีกว่าได้ทีละ8โอเคโอ้จอขาวจอขาวฮัลโหลมันจอขาวอีหงังนี่ โอเค หรือว่าอ๋อมันสีขาวน่าจะเยอะกว่านะเท่าที่ผมสังเกตคิดว่านะ โอเค นะ เดี๋ยวเก็บใกล้ๆดีกว่านะผมว่าโอเคกว่าเพราะว่าถ้าเก็บไกลแม่งเดินไกล นะครับ โอเค quest เหลืออีกไม่เยอะแล้วอีกนิดเดียว แต่ผมงงตรง be the goal inventor อะไรเนี่ยให้ไปแปลภาษาที่หลังแล้วกันนะ ครับ ตอนนี้ผึ้งก็กินไปก่อน พี่ทีสามารถซื้อไข่ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งน้อง ใจเย็น พี่ซื้อไข่ไม่ได้พี่ไม่มีตังค์แล้วน้องคือตอนนี้พี่จนมากคือน้องมีฮันนี่1 ล้านน้องแม่งรวยสัตว์นะ โอเคเดี๋ยวไปแป๊บหนึ่งน้องให้เพื่อนหมุนก่อนโอเค ไหนตรงนี้นะที่น้องเขาบอก แต่ผมซื้อไข่ไม่ได้ไง อ๋อ 1,000 นะโอเคเข้าใจละคือผมว่า 1,000 นี่ไปซื้อที่ขุดแล้วไง ผมอยากขุดเร็วๆไง นะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยซื้อไข่แล้วกันแต่ตอนนี้ขุดก่อน ยำยำยำกินต่อกินต่ออร่อยเลยเด็นะ จึบจึบจึบ โอ้ยตกใจตกใจเทพทูมาบ้านแตก สวนดอกไม้แตกเลยฮะ โอเคครบ ปึ๊บฮันนี่กลับบ้าน ฮันนี่เยี่ยเหรอ บีกลับบ้าน ทำไมกูชอบเรียกฮันนี่ว่าคือฮันนี่มันแปลว่าผึ้งหรือว่ามันแปลว่าอะไรวะกูจำไม่ได้ <laughs> ลืม ถ้าพูดคำหยาบก็ขออภัยนะเพราะว่า เป็นคนพูดคำหยาบอยู่แล้วนะส่วนเรื่องโง่นี่ก็ไม่ต้องชมมาโง่อยู่แล้ว <laughs> โอเคสกิดตัวเราแล้วก็น้ำผึ้งไปแดก อีกนิดเดียว quest เราก็จะเสร็จฮะเดี๋ยวเราไปเก็บรอบนี้เดี๋ยว quest เราก็เสร็จละ นะครับ เงินนี่ก็หายากพอสมควรแล้วเนี่ย โอเค ผมคิดว่าถ้าได้ผึ้งเยอะน่าจะกินดอกไม้เร็วๆนะดูจากน้องเขาแล้วเนี่ยดอกไม้เอ้ยกระเป๋าเยอะมาก นะครับ ชึบชึบ น้องเขาเรียกอะไรเนี่ยหาน้องมีอะไรจ๊ะ นะจ๊ะเอ ฮึบฮึบเก็บดอกไม้ไปฮะ ตอนแรกมันจะได้8แล้วมันได้6แล้วเนี่ย หรือว่าเรามองผิดอ๋อนี่ไงได้10นะครับ โอเค quest เสร็จครับ quest ตรงไหนเนี่ยตรงหมี black bear black bear นะครับเอาจอขาวจอขาวมันคือควันอะไรนี้เอาจอขาวแล้วมันคือควันอะไรนี้ oh my god มันคือควันอะไรนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือควันอะไรเนี่ยผมงง ฮัลโหล โอ้ย โอเคหายละไอ้ควันเวน เนี่ยควันหาอะไรก็ไม่รู้นะ ลำไยหวัดดี black bear quest ต่อฮะ โอเค quest ต่อไปขุด600นะเอาเราได้ของมาตอนไหนเนี่ย มันคือเยลลี่เลยเหรอครับเนี่ย คือถ้าเรากดมันจะได้อะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจ อะไรเนี่ยให้มี Robux พีท <laughs> เดี๋ยว โอเค น้อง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  ไม่กินต่อเหรอโอเคหมดละเอ้า เกือบเดินออกละ พี่ที สามารถอะไรเนี่ยสามารถทำอะไรได้ <laughs> เดี๋ยวพิมพ์ยาก เดี๋ยวผมขอลองใช้เทมหน่อยละกันนะพอดีผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะเฮ้ยนี่ไงเรามีตังค์ 1,000 แล้ว นี่ไงซื้อเลย ได้ไข่แล้วนะครับ ฮัลโหล ได้ไข่แล้วได้ไข่แล้ว เอาไข่ไปวาง ไข่ ชึบ ได้แล้วครับได้ผึ้งปกติ2ตัวละอย่างน้อยมันก็ช่วยกูแดกไวแล้วกันนะ จะได้เก็บไวๆอะไรเนี่ยสลามเหรอ ไม่ลองไม่รู้ฮะกดแม่งเลย drop ฮะมันคือเหี้ยอะไรครับ งง มันคืออะไร มันกบแล้วมันได้แล้วผมไม่เข้าใจ ผมงง ใครรู้บ้างบอกด้วย ผมโง่ <laughs> โอเค ชึบชึบ เนี่ยไม่เหมือนมันซิ Mining Simulator แล้วถ้า Mining Simulator ผมแป๊บเดียวฟาร์มเสร็จนะเพราะว่านะมันไปรับโค้ดมานะอันนี้มันไม่มีโค้ดได้กดก็เลยต้องฟาร์มแบบช้าๆไปนะครับนะ น้องเขานี่เดินไม่เก็บเลยเหรอน้อง น้องมีโอ้โห lion bee เอาน้องแป๊บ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 โอเคไปพาไปไหนอีก น้อง แป๊บหนึ่งนะน้อง พึ่งพี่ยังกินไม่เสร็จ จืดหมุนหมุนหมุนสายใยสายใย โอเคค่ะไปค่ะ จะพาไปไหนคะน้องคะ คือต้องบนเอาเหรียญเนี่ยเอ้าเมื่อกี้กูไปเก็บเหรียญแล้วไม่ใช่เหรอ เขาจะพาผมไปเก็บเหรียญใช่ไหมเนี่ย อ๋อใช่จริงๆด้วยโอเค ไป แล้วคือแมลงเต่าทองมันคืออะไรวะเนี่ยผมก็ยังงงอยู่นะ คือมันจะกัดผึ้งเราเหรอหรือว่ามันจะกัดกูเนี่ยฮะกูงง <laughs> โอเคครับเก็บแล้ว เก็บแล้ว โอเคผมเก็บไปแล้ว กูก็ว่าทำไมมันขึ้นอีกรอบหนึ่งวะ โอเคน้องพี่เก็บแล้วน้อง คือมันมีน้องอีกพายนึงอันนี้ถ้าจะเข้าได้ต้องมีไข่5ใบแต่ตอนนี้ผมไม่มีไข่สักใบเลย นะครับ โอเค มันคืออะไรวะเอ้ยตรงนั้นก็มีอีก อะไรอ่ะ เอ้ย ยา เต่าทอง อะไรเนี่ย Be now ยูสามารถ transform be now แปลว่าอะไรวะอ่านออกแต่แปลไม่ได้ <laughs> งงใจ โอเคเก็บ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  ฮันนี่กลับบ้าน เนี่ย กด E เช่นเคยครับ โอเคและส่วน quest นี้ผมไม่นั่งแปลภาษาแล้วกันนะว่ามันที่ทำอะไร นะครับก็ผมไม่อยากแปลภาษาตอนอัดนะเพราะว่าขี้เกียจนะเพราะว่าถ้าแปลภาษาตอนอัดมันต้องพับจอผมขี้เกียจพับจอนะจบ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ quest กัน part 2กันก็ได้นะ โอเค ในตอนนี้ก็ฟาร์มไปชิวๆก่อน นะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยอยากรู้อะ โรย กดดิ น่าจะใส่ผึ้งแล้วนะ น่าจะใช่นะครับ โอเค จึ๊บชึบชึบคือถ้าน้องรู้ว่าสลามเนี่ยมันคือจอขาวแล้วฮัลโหลจอขาวไป โอเคมากันอีกรอบหนึ่งจอขาวเอาผึ้งเป็นเฮียเนี่ยผึ้งผมตายเหรอ What ผึ้งมันเป็นไรอ่ะมันนอนเหรอถ้าเราให้นี้มันอ่ะ นี่ไงที่น้องเขาบอกว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้อ๋ออัปเกรดมันคือที่อัปเกรดผึ้ง อ๋อถ้าคือมันนอนก็คือมันกำลังจะอัปเกรดตัวตนเหรอหรือมันกำลังอัปเกรดตัวเอง นี่ก็คุยกับใครเนี่ย <laughs> ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์นิดนึงนะโอเคเดี๋ยวผมเก็บอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปดูกระเป๋าราคากระเป๋าก่อน นะครับ ปึ๊บเชดึบ โอเค กระเป๋าเท่าไหร่ฮันนี่ทำไมต้องตามด้วยวะไม่ใช่ฮันนี่บี โอเคกระเป๋า600ฮะ get เลยฮะ โอเคกด E ออกนะครับ เชดึบเก็บต่อครับ โอเค bye ครับ เอาไป bye แล้วก็ bye bye เขาหน่อยนะครับเขาอุตส่าห์ช่วยพาเราไปเก็บเหรียญ นะครับ เขาไปแล้ว จังหวะนี้ เราก็ยังนั่งฟาร์มต่อไป ชึบชึบชึบโอเคเดี๋ยวผมรอบนี้ผมก็ไปซื้อกระเป๋าแล้วล่ะ นะ ชึบ มาเลยครับถ้ามันอัปเกรดตัวเองมันจะกินเร็วขึ้นใช่ไหม ใช่หรือเปล่าวะ ไหนดูก่อนดิ หรือว่ามันกิน30เท่าเดิมวะ60ตัวนี้ก็60แล้วมันคือมันกินเร็วขึ้นเหรอ งงถ้าใครรู้ก็ได้ก็บอกนะคือผมไม่รู้จริงๆนะเดี๋ยวเราผมไปซื้อกระเป๋าก่อน นะครับ โอเคอะไรเนี่ย Why play game ก็เล่นเกมอยู่ไงครับ <laughs> โอเคนี่มันคือก๊อกน้ำอะไรเนี่ยช่างแม่งนะซื้อกระเป๋าก่อน โอเค 3,000 โชคดีกูซื้ออันนี้ดีกว่า นะครับเก็บได้750โอเคเดี๋ยวผมขอไปเล่น quest ตรงนี้ก่อนว่ามันคือ quest อะไรผมยังอยากรู้อยากสงสัยนะผมงงอยู่ นะครับเฮียแม่งโดดยากจังวะ ฮึบ ฮึบ โอ้ยตก มันไม่ตกไม่ตายวะโอเคช่างมันนะ ฮึบ เอ้ยตกนั่นไงตกเลยกูที่ป่ายกูตายเลย <laughs> โอเคนะครับเย่เอาเป็นว่าสำหรับแบบ B อะไรนะลืมชื่อนะแบบ Bee Simulator หรือว่าการจำลองการเลี้ยงผึ้งวันนี้ครับผมก็ต้องตัวลาไปก่อนจริงๆนะสำหรับ part แรกวันนี้ก็ต้องเดี๋ยวกวงผึ้งไปเลยเนี่ย นะถ้าใครรู้ว่าผึ้งมานอนตายเนี่ยมันเป็นหาอะไรก็บอกด้วยนะครับหรือว่ามันอิ่มแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคยังไงสำหรับ EP 1นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่มาช่วยผมในการเก็บเหรียญแล้วก็เก็บทุกอย่างเลยนะครับโอเคนะครับก็ถ้าใครรู้ วิธีการเล่นเพิ่มเติมก็บอกด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ครับ part แรกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชอบนะครับก็ลืมกดไลค์ subscribe ด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายฮันนี่เอ้ยฮันนี่หาอะไรผึ้งกินได้อร่อยนะโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย